눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루.
โอเคครับผมกราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะขอย้อนไปที่การ์ดเกม Summoner Master อ่าชุด Original นะครับผมแล้วก็เป็นการแบบ ไปเจอบล็อกนะครับผม Galaxy นะครับผม Galaxy War สี่นะครับผมก็อยากรู้นะฮะว่าในบล็อกของชุดสี่เนี่ยมันจะมีการ์ดอะไรบ้างนะครับผมก็เลยคิดว่าจัดมานะครับหนึ่งบล็อกแล้วก็เอามาทำรีวิวให้ดูเนาะครับผมประมาณนั้นเลยนะฮะเพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะขอแกะแป๊บหนึ่งครับโอเคครับผมแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะผมก็จะพบกับซองการ์ดทั้งหมดสิบซองนะครับผมก็เป็นซองที่เรียกว่าหนาปักกันเลยทีเดียวนะครับผมการ์ดข้างในน่าจะเยอะมากๆครับต่อซองเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอ่า rate random เนี่ยครับมันมีชุดอะไรบ้างเอาจริงๆตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือแบบ วอนครับอยากอยากเปิด <laughs> นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยแล้วกันเนาะโอเคครับสักครู่ฮะ แอบเป็นหวัดอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับ อยากจะบอกว่าซองหนาปัดปักนะครับผม โอเคตัดซองแรกได้แล้วนะครับผมมันลุ้นเลย นี่ครับ อ่าโอ้ก็เป็นซิลนะครับผมที่อันนี้จะอยู่ในชุด Mastery Box นะครับผมนะเป็น Snowstorm Dragon นะครับผมอันนี้เป็นซิลที่ยังคงใช้เล่นในยุคนี้ได้อยู่ตามปกติเลยนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้นะถึงแม้ว่าตัวการ์ดจะมีมานานแล้วก็ตามนะครับผมนะอันนี้เป็นแบบอารมณ์ Galaxy เนาะแบบอารมณ์ rerun กลับมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมสำหรับคนที่อยากหาของเก่าแล้วหาไม่ได้นะครับผม อ่า อ่าอันนี้จะเป็นอะไรนะ Angel of Order นะครับผมเอ๊ะใส่มาให้ในอนาคตมีเติมใช่หรือไม่อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่า อ่ามีนินจาด้วยนะครับผมนะจุดนี้ก็จะเป็น คิริโกะนะฮะก็ดูดีเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นนินจาแสงออกของทาคายาม่านะครับผม โอ้นะฮะบล็อกนินจาใครตามหาใครอยากเล่นนะครับชุดนี้ยังมีให้อยู่นะครับผมนะนินจาแล้วก็มีในชุดของเอ่อ Tales of Phantasia ให้ด้วยนะครับผมอย่างการ์ดใบนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนะครับผม ก็ โหรวมหลายชุดเหมือนกันนะแต่ดูดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็น Awakening ให้ด้วยนะครับผมเอาจริงก็คือเป็นบล็อกที่มันหมดไปแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวนี้ก็อาจจะเป็นพวกแบบ rate rare rate หายากอะไรเงี้ยครับเอามาลงมารวมให้นะครับผมตามนั้นเลยโอ้โห มียันตัวเล่น uncom นะครับผม common uncom ของ New Blood ด้วยนะครับผมซึ่งชุด New Blood นี่หมดไปนานมากๆแล้วนะครับผมตามนั้นเลย อ่าครับผมก็จะเป็นแบบโอ้ชุด Tales of Fantasy นะครับผมตามนี้เลย อ่า เฮ้ย rate ก็โอเคนะครับผมสามารถทำ deck ที่แบบอยากทำได้อีกเยอะเลย <laughs> นะฮะหลังจากนี้เดี๋ยวผมเปิดให้หมดก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว ลอง ไป manage เป็น deck นะครับผมแล้วมาทำรีวิวให้ดูนะครับผมว่าอะไรน่าเล่นบ้างเนาะตามนั้นเลยฮะ ไปต่อกันซองที่สองนะครับผม มี mythic ด้วยนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นคาถาพันธนาการนะครับผมนะคาถานรกพันธนาการนะครับผมของ ชุด The Moon Rising the Sun นะครับผมเป็น mythic สามัญเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะติด Name Hell ด้วยนะครับผม ต่อมาครับเป็นของ Exodus หนึ่งนะครับผมอลิสยังคงมี deck เล่นนะครับผมทุกวันนี้ฮะอลิสตีอโหดมาก นะครับผมแล้วก็จะเป็นอ่าของ The Moon Rising the Sun เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้เป็น list ของอะไรนะเดี๋ยวกันนะ อ่าซูซานโอนะครับผมบอกได้เลยว่าเก่งมากนะครับผมอ่าเป็นรองเท้าแก้วนะครับผม อันนี้เป็นจะเป็น mythic ที่เอามาเสริมแดนเซอร์นะครับผมท่าแสงอะไรประมาณเนี้ยครับผมหรือแดนเซอร์หรือ magician อะไรประมาณเนี้ยครับผมนะในชุดของ อ่า Tales of Phantasia นะครับผมตามนั้นเลย เป็น deck ที่ผมชอบมากหนึ่ง deck นะครับผมนั่นก็คือ deck คนแคระทั้งเจ็ดนะครับผมใครรวบรวมในชุดนี้ได้ครบนะครับบอกได้เลยว่าตัว deck น่าเล่นมากนะครับผมน่ารักมากด้วยนะครับผมต้องบอกเลยอ่า แล้วก็จะเป็น deck ที่ผมชอบเลยนะครับผมนั่นก็คือนินจาปูจิริสนะครับผมมาซึยาม่านั่นเองนะฮะบอกได้เลยว่าทำรีวิวไปแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้สองคลิปกันเลยทีเดียว ต่อครับผมมิโกะนะครับผมมาสกินิจาต้องบอกเลยว่า เหมือนชุดล่าสุดใช่ไหมครับผมอังโกล่าล่าสุดนะครับผมก็จะมีตัวเติมของมิโกะด้วยนะครับผมแต่จากจุดนี้อาจจะต้องรอตัวเพิ่มนิดนึงเนาะเพราะว่าเกมของมิโกะนั้นอาจจะ slow life ไปนิดนึงนะจากที่ลองเล่นแล้วนะอ่าแล้วก็มี mythic นะครับผมในชุดเทอร่าซากาสองด้วยนะคือ Ward of Elder นะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยผมเอาไว้ ผมใช้แบบอินควิดอะไรนะอินไพเนมอะไรประมาณนี้ครับแปลงบ่อยมากนะครับผมเอาไว้รีมูฟพีเพลสฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณนี้ครับผมนะ เป็น uncom common uncom นะครับผมแต่เป็นใบที่เก่งมากๆเลย ซองที่สามครับผม กรรไกรก็แอบจะ แอบจะทื่อๆนะครับตัดซองไม่เข้า ต้องบอกเลยว่าซองรุ่นนี้มีความหนามากๆนะครับผมก็ตามนั้นเลย อ่ะ ไปต่อครับผมอ่าเป็น mythic นะครับผมของเอ่อ Tales of Phantasia นะครับผม Run of Your Life Run for Your Life นะครับผมก็ตามนี้เลยเป็น mythic ที่ เล่นได้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าผมยังใส่ใน deck อยู่นะใส่ไว้ใบสองใบได้เลยครับผม อ่านะครับผม อันนี้คือไผ่หลงนะครับผมเป็นมังกรที่เล่นใน deck มังกรลมนะครับผมยังคงใส่กันอยู่นะครับผมยังเห็นใน list กันตามปกติเลย นะเป็น uncom common นะครับผม common foil นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นของชุดนิวบัตนั่นเองนะฮะ อ่าโอ้สมุไรนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ตัวตีตัวบู๊กันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าและเป็นแบบนูนด้วยนะฮะ ดูดีมากครับผมรวมเป็น deck ได้เดี๋ยวทำเป็น deck ให้ดูเนาะ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นอันนี้จะเป็นของชุด Dragon Saga นะครับผมนะ เอ่อรู้สึกจะเป็นบีดดากอนใช่ไหมดากกริฟนะครับผม deck นี้นะเหมือนทำรีวิวไปแล้วป่ะอ่าเหมือนทำไปแล้วด้วยนะครับผมตามนั้นเลย อันนี้จะเป็นตัวเติมนะครับผมเป็น insect นะครับผมอ่าเอาไว้เล่นแมลง insect ได้เอาจริงๆเป็น deck insect เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้ทำรีวิวสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะลองหาให้นะครับผมว่าประมาณไหน นะครับผมแล้วก็จะเป็น Awakening เก่านะครับผมเอ่อก็จะเป็นไททันไฟนะครับผมจากจุดนี้เหมือนไททันไฟจะมีตัวเติมในชุดอังโกลาล่าสุดด้วยปะ นะครับผมรู้สึกว่ามันมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมว่าจะทำเป็น deck ได้ไหมถ้าทำได้เดี๋ยวทำให้ดูครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเจ็ตมาแมนติสนะครับผมบอกได้เลยว่าออกมานานแล้ว แต่ความเก่งกาจยังคงเล่นได้อยู่ทุกวันนี้ครับบอกได้เลยว่าเขาเป็น Hyper Drive ด้วยนะครับผมอ่า โจมตีลบสองตามธาตุลมเลเวลสองนะครับผมในสนามหรือในชายเราหนึ่ง turn นะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ปิด job ในการ ตีบ่อยมากนะครับผม ไปต่อครับผมอันนี้ซองที่สี่นะครับผม ต้องบอกว่าซองการ์ดเนี่ยอาจจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับผมผมว่ามันแลกการ์ดได้ด้วยนะแต่แต่เดี๋ยวอาจจะต้องรอป่ะหรือเขาประกาศแล้วว่านี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม โอเคใบถัดมาครับผมเป็น Mystic ในชุด Awakening นะครับผม Reaper of Abyss นะครับผมต้องบอกเลยว่าใบนี้แทบจะเป็นใบสามัญในชุดของเดทกันเลยทีเดียวนะครับผมมีสุ่มในนี้ด้วยนะดูดีมากนะครับผมแล้วก็เจสซี่เบลนะครับผมต้องบอกเลยว่า ยังมี deck ที่เล่นอยู่นะครับผมสามารถใส่เล่นได้ด้วยนะบอกเลยว่า deck ใหม่เก่งมากนะครับผมตามนั้นเลย แล้วก็โลนินนะครับผมบอกได้เลยว่าในชุดที่ผมหัดเล่นแรกๆนะครับผมนินจาเลยเป็นยุคที่แบบก็ยังถือเป็นยุคแรกๆที่ผมได้สู้ด้วยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนยังไม่ค่อยเข้าใจระบบในเรื่องของการบูสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะโดนโลนินเนี่ยไล่ฟาดตุบตับตุบตับเลยนะครับผมก็เป็น deck ที่เก่งมากๆนะครับผมอ่าตามนั้นเลย แล้วก็นินจานินจาดินนะครับผม เอ่อชูโมริใช่ป่ะอ่านะครับผมก็ เอาจริงนะในชุดปัจจุบันนะครับผมก็คือพวกตระกูลนินจาเนี่ยมันหาบล็อกเปิดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมการการที่เอาเมนลีอย่างนี้ผมก็ว่าโอเคนะเพราะว่ายังมีหลายๆคนนะครับผมที่ยังอยากเล่นนะฮะ โอเค แล้วก็เป็นตัวเติมนะครับผมของไททันทัแสงนะครับผมเดนดีวายไททันนะจากจุดนี้ยังใช้เล่นอยู่นะครับผมมีตัวเติมด้วยนะครับสำหรับไททันแสงนะฮะตามนั้นเลย แล้วก็จะเป็น Extra นะครับผมการ์ดใบนี้จะเป็น Extra นะครับในชุดของผมเรียกว่าเป็น deck ซันตาคลอสแล้วกันเนาะอ่าเป็น deck คริสต์มาสนะครับผมนะก็เป็นหนึ่งในตัวสำคัญนะครับผมในการเล่นนะครับผมอันนี้จะเป็นเล่นเซเวเนียนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น Gunner นะครับผมแต่เป็น Gunner ในเวอร์ชันเก่านะครับผมถ้าเกิดว่าเล่น Gunner มืดนะครับผมในเวอร์ชันใหม่เนี่ยใบนี้มันจะห้ามใส่นะครับผมแต่ถ้าเล่นแบบ เป็นตัวเก่านะครับบินข้ามลายวิ่งไปตีเนี่ยมันก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละครับวิ่งตีได้นะฮะ อ่ามันมันจะใช้เป็นตัวเนี้ยครับสั่งบวกพลังแล้วบวกสามแล้วก็โจมตีข้ามลายได้ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าอาจจะข้ามๆไปนะครับผมไม่ได้ใช้นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็น machine ไฟนะครับผมจากจุดนี้ก็เหมือนเป็นตัวรอง uncom เฉยๆนะครับผมไม่ได้ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับผม ซองที่ห้านะครับ โอเคไปดูกันครับผม อ่าเป็น Run for Your Life นะครับผมเป็นใบที่สองนะครับผมได้ Mystic ใบนี้มาเป็นใบที่สองแล้วนะฮะขออนุญาตโฟกัสกล้อง <laughs> โอเคครับเป็น Mystic สามัญที่ผมมองว่าได้ใช้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ยุคของ s c o r i o นะครับผมก็คือแบบ Mystic ที่เรียกพวก s c o r i o เนี่ยมีมาค่อนข้างหลายใบแล้วนะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็น Nightmare Hospitalier หรออ่าไม่ไม่เคยบอกตามตรงเลยครับว่าชุดนี้นะครับผมผมไม่ค่อยได้เล่นเอามันเป็นเทมผ้าอะไรเงี้ยฮะ ผมยังไม่เคยจัดเลยนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจะลองหา list ดูนะครับผมว่าเออมันมันมันพอจะเล่นอะไรได้บ้างนะครับผมถ้ามันน่าสนใจเดี๋ยวเอามาทำรีวิวให้ดูครับผมอ่า แล้วก็จะเป็น uncom foil ใบที่สองของชุดนิวบัตนะครับผมจากจุดนี้นะฮะก็เป็นตัวฟอยล์ด้วยนะครับผมนะสำหรับ deck นี้เนี่ย มันเป็น deck ที่แบบว่า เล่นธาตุธาตุดินกับธาตุลมนะครับเป็นหลักเลยซึ่งถามว่ามีไหมมันก็มีนะครับผมแต่ความเก่งก็ตามกาลเวลาอะไรประมาณนี้ครับผมซึ่ง uncom เราก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่นะครับอ่า เป็น Dwarf นะครับผมนั่นก็คือคนแคระทั้งเจ็ดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น bandit มืดนะครับผมเลเวลสามนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่ป่วนมากๆนะครับผมแค่อะไรนะเห็นการใช้ skill นะครับผมโอ้สำเร็จใน sub turn โจมตีของเราเนี่ยก็สามารถให้ซิลฝั่งตรงข้ามติด Poison Curse ได้เลยสอง turn dead นะครับผมคือเก่งมากๆตามนี้เลยนะครับผมแถมตอนจบ sub turn ป้องกันของเราเนี่ย remove Mystic ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบในมือแบบสุ่มด้วยนะครับผมโอ้โหคือดีดีมากอะ อ่า ตามนี้ครับผมแล้วก็จะเป็นจินนี่นะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็น extra นะครับผม deck อ่าเรียกว่าอะไรนะ deck อลาดินนะประมาณนั้นนะครับผม ก็จะมีจินนี่ครับเป็นองค์ประกอบรวมนะครับผมแล้วก็สวเนียนะครับผมอันนี้ก็ ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับผมแต่ก็เป็นไททันไฟนะครับผมแล้วก็บีดธาตุดินนะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เล่น name pick นะครับผมก็ มันเล่นบีดดินนะครับผมแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเป็น name pick ได้ด้วยสามารถเล่นลูกหมูสามตัวได้นะครับผมคือบอกได้เลยว่าเก่งใช้ได้เลยนะครับผมไปต่อฮะ โอเค อ่ามีชุดของ Triumphant ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นซิลที่หลายๆคนตามหานะครับผมนั่นก็คือซิกมันที่สองนะครับผมบอกได้เลยว่าเล่น deck ฟาเลเซียนะครับผมยังไงก็ต้องมีเนาะเพราะว่าเป็นตัวแบบทำเกมได้ดีมากๆนะครับผมอ่าชนกล้องหลายรอบมาก โอเคนะครับผมก็ดูดีเลยนะครับผมจากจุดนี้เรียมคุณเอสตาก็เป็นจิวเสริมตัวเก่านะครับผมซึ่งบอกว่ามันอาจจะเก่าไปสักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ถามว่าสะสมได้เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แต่ว่า ใส่มาให้แบบนี้น่าจะมีตัวเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงจะแบบได้ใส่มาให้เนาะ อันนี้นินจาเฟรมคาตานะนะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นนินจาไฟยังไงก็ต้องมีนะครับผมลากคาตานะมาติดนะครับผมก็จะได้รับเทคที่ดูดีมากนะครับผมติดนินจา attack บวกสาม defense บวกสามนะครับผมแล้วก็ต่อสู้นะครับผม ซิลที่ต่อสู้ด้วยนะครับผมสูญเสียวิกทัตนะครับผมคือมันเคลียร์วิกทัตได้นะครับผมคือดูดีมากเลยนะแล้วก็ติดให้กับนินจาไฟนะครับผมไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับได้ด้วยนะครับผมตามนั้นเลย อ่ะแล้วก็เป็นนินจามืดนะครับเป็นฟุโดะนะครับผม คุโร คุโรซึรุนะครับผมนะ ก็เป็นหนึ่งในนินจาที่ตัวสำคัญครับในเรื่องของการปั๊มพลังนะครับผมแล้วก็การสร้างเอ็กตาด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นกัปตันฮุกนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็น เอ็กซ์ตร้านะครับผมซึ่ง deck นี้ผมเคยทำไปหรือยังอันนี้ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวลองไปเช็คให้ครับผมถ้ายังไม่ได้ทำเดี๋ยวจะลองรวมเป็น list deck ให้ครับ นินจาไฟนะครับผมทำไปแล้วเนาะตัวล่าสุดเลยนะครับผมแต่ก็ทำไปในหมวดของพื้นฐานนะครับผมไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับผมแต่ต้องบอกเลยครับว่าหลังจากที่ไปลองเล่นมาแล้วมันก็แอบช้าสักนิดนึงนะครับผมถ้ามีตัวเติมให้กับสายคากาซึชิใช่ไหมก็คือถ้ามีแบบตัวเติมตรงๆให้เขาผมมองว่า deck นี้จะเก่งขึ้นเยอะนะครับผมตามนั้นเลย อ่าแล้วก็เป็น deck แม่ค้านะครับผมได้เลยว่าเป็น deck ที่แบบว่า อ่าเป็น deck uncom ซะส่วนมากนะครับผมไม่ค่อยมี rare นะเป็น deck น่ารักน่ารักซะมากกว่านะครับผมอ่า แล้วก็จะเป็น ใบเสริมนะครับผมเนมดุกนะอ่า ชุด Exodus สอง Attack สองซึ่งซึ่งตรงนี้มันมีปะมันมี deck ดุกด้วยใช่ไหมครับล่าสุดนะอย่างที่เคยเห็นอยู่มันจะเป็นแอเรียลไฟใช่ไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น Common Uncom ที่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมนะ ซองที่เจ็ดนะครับผม ตัดซองนานมากเลยกรรไกรแอบไม่คมครับ ไปต่อ Run for Your Life ใบที่สามนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็น mythic ที่ ที่ดีนะครับผมตามนั้นเลยอ๋อ rare เนลบัตนะครับผม ก็อัติเมสนะครับผมคือต้องบอกเลยว่ามันมันเป็นอะไรที่แบบว่า ฟรีเวอร์ในการเล่นช่วงหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าคนนี้คือแบบเมื่อถูกโจมตีนะครับผมไม่ใช่การโจมตีออกนะครับสามารถ นำ seal หนึ่งใบในมือเราเข้ากองนะครับจากนั้นแสดง mythic หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือหยิบแต่ wisdom กันเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ตามนั้นครับผมเป็นตัวเล่นที่ดูดีมากนะครับผมแล้วก็จะเป็น ตัวถัดมาครับผมเป็นของซูซานโอนะครับผมเป็นฟลอยด้วยนะครับผมเป็นชุดนินจานะฮะ อ่าเป็น mythic นะครับผม House of Star นะครับผมก็ บ้านหมูนะครับผมบ้านฟางบ้านฟางนะครับผม อ่าไปต่อครับผมแล้วก็จะเป็นดากอนซาก้านะครับผมอ่าอันนี้เป็น monster ดินนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็น deck ที่ ไม่ได้แตะเลยเนาะก็คือไม่ค่อยได้เล่นตระกูล monster เท่าไหร่นะครับผมนะตามนั้นเลยครับแต่เดี๋ยวถ้าคำนวณได้แกะได้จะลองทำเป็น list deck ให้ดูครับผม อ่าแล้วก็จะเป็นซาวเนียเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรมีพีมามาด้วยนะครับผมซึ่ง อ่าอังโกลาชุดล่าสุดนะครับผมก็มีตัวพีมาเพิ่มเติมมาด้วยเนาะซึ่งจากจุดนี้ครับพีมาได้ใช้แน่นอนนะครับผมใครอยากลองจัดเล่นนะครับผมก็ลองตามหาหรือเปิดบล็อกตามหาเล่นกันได้ครับผม
너무 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까?
ใบถัดไปเออซองถัดไปนะครับผม เป็น mythic นำขึ้นมาเลยนะครับผมอ่าเป็น mythic The Star of Fortune นะครับผมก็เป็นฮาร์ลอด เอ็ม พี ค่าไล่สี่นะครับผมแต่เอาจริงๆไม่เคยไล่ตรงๆกันเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวลากนะครับผมทำให้ค่าค่าไล่ใบนี้คือถูกมากๆนะครับผม ตามนั้นเลยครับผมแล้วก็มีคือจริงๆถ้าการ์ดใบนี้ขึ้นมือนะครับผมมันจะมี skill ทิ้งทิ้งการ์ดใบนี้เนาะนำ mythic ศูนย์ turn นะครับผมหนึ่งใบในสามไปยังใช้ได้จ่ายสอง เอ็ม พี แบบ interfere ครับเพราะฉะนั้นการไล่สี่ตรงๆครับอาจจะดูแรงไปนะครับผมโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ใบนี้เนี่ยในเรื่องของการขัด mythic ฝั่งตรงข้ามซะมากกว่านะครับผมตามนั้นเลย และก็เป็นตัวเติมนะครับผมที่เรียกว่าเป็น deck ที่ ผมให้นิยามว่าเป็น deck หนึ่งที่สวยมากๆนะครับผมนั่นก็คือ deck เซราฟนั่นเองนะครับผมนะใจผมยังชอบเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าผม ไปดูช่องรีวิวนะครับผมของช่องที่พี่ริวเขารีวิวไว้นะครับผมก็ลองไปดูได้ครับคือสวยมากๆนะครับผมตามนั้นเลยอันนี้คือขนาดแบบการ์ดธรรมดานะยังไม่ใช่ฟอยล์นะครับผมถ้าเป็นตัวฟอยล์คือสวยจริงๆนะครับผมบอกได้เลย ไปครับผมอ่าก็จะเป็นลิซาร์ดนะครับผมก็จะเป็นตัว uncom นะครับผมของตัวลิซาร์ดจะมีตัวเติมใช่ไหมอ่าออกมาแบบนี้นะครับผมตามนั้นเลยแล้วก็ต่อด้วยวิก อะไรนะวาคิลี่นะครับผม อ่าไบรน่านะครับผมคือต้องบอกเลยว่าใบนี้เป็นใบสำคัญนะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อในยุคที่เป็นบล็อกของชุดวาคิลี่ออกเนี่ยครับ เป็นหนึ่งตัวที่ออกยากๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆอันนี้ก็เดี๋ยวถ้ารวมเป็น deck ได้นะครับผมผมจะเอามาทำรีวิวให้นะครับผมตามนั้นเลยฮะ แล้วก็เป็น mythic นะครับผม common ธรรมดานะครับผมนะเอาไว้ไล่ฟรีนะครับผมซิลที่ไม่มี skill และ ability ในกองเรานะครับผมแล้วก็เป็น mythic ที่นำ พี เอส หนึ่งใบในกองในชายเราไปติดที่ซิลที่ไม่มี skill ability นะครับผมหนึ่งใบฝ่ายเราต้องบอกว่ามันเป็น deck ที่ เล่น deck noob อะก็คือเป็นเป็น deck ที่ซิลเนี่ยไม่มีความสามารถครับผมเป็นวานิลานะครับผมก็จะมีอย่างมากก็คือแค่ท่ารวมร่างเท่านั้นเองนะครับผมอ่า deck แมคค้านะครับผมแล้วก็ปิด job ด้วยอ่าเซนทอร์นะครับผมไม่ใช่ปิด job นะครับผมอ่าต่อด้วยจอมังกาดนะครับผมนะจากจุดนี้นะครับผมจอมังกาดก็อยู่ในชุดดากอนซาก้านะครับผมนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็มีน้ำสามใบนะครับผมฟรีเคิร์ดอ้อนะครับผมน้ำไปเรียกว่าสาม turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมแล้วก็มีน้ำเข้ามาในสนามนะผมการ์ดใบนี้ attack บวกสี่อันนั้น turn นะครับผมยกเลิกและสูญเสียไม่ได้ด้วยนะครับผมตามนั้นครับผมอ่าที่ที่สำคัญคือทำงานสองครั้งต่อ sub นะครับเข้าใน sub นั้นสองตัวก็ บวกอ่าแปดจุดกันเลยทีเดียวนะครับผมตามนั้นฮะ แล้วก็อ่าซองที่เก้านะครับผม ใช้ใช้สมาธิในการตัดอย่างมาก <laughs> เนื่องจากกรรไกรไม่คมกลัวฉลับเข้าไปโดนการ์ดครับเพราะว่าในแต่ละซองครับอัดการ์ดมาค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวนะครับผมตามนั้นเลยฮะ ใบถัดมาและเป็นใบที่ผมได้ครับผมเป็น mythic set สามัญที่บอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งใน list เดวาร์ที่ต้องมีครับผมนั่นก็คือท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผมนะก็เป็น mythic ที่องค์ประกอบโดยรวมแล้วแก้ได้หลายๆอย่างกันเลยทีเดียวนะครับผมนะล็อกชายฝั่งตรงข้ามห้ามเอาการ์ดออกจากชายหนึ่ง turn นะครับผมผลบวกบนซิลนะครับผมผลลบหรือเท่ากับกลายเป็นศูนย์แทนสอง turn ซิลหนึ่งใบนะครับผมสูญเสีย ability หนึ่ง turn นะครับผมและถ้าอยู่ในชายนะครับผมโอ้โหแบบว่า เอ็ม พี ฝ่ายตรงข้ามที่ได้รับจากซิลนะครับผมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเป็นศูนย์แทนนะครับผม สูญเสียไม่ได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีเดวัตใบอื่นในสนามนะครับผมหรือในชายเราเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายได้จั่วการ์ดด้วยหนึ่งใบนะครับผม ครบองค์ประกอบนะครับผมของเซตเดวาที่มองว่าเป็นหนึ่งใบที่ดูดีมากๆนะครับผมต้องมีนะครับผมแล้วก็เป็น ultimate ใบที่สองนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองแบบไขๆนิดนึงครับว่ามันจะจัดเป็น deck อะไรได้บ้างนะครับผมอ่า แล้วก็นินจามืดครับผมเดี๋ยวทำ list ให้ดูนะครับผมถ้าของครบแล้วก็จะเป็น Neverland นะครับผมบอกได้เลยว่าอันนี้ชอบมากๆนะครับผมเป็นชอบในการส่วนตัวนะครับผมนั่นก็คือตัว deck เนี่ยมันจะเป็นปีเตอร์แพนนะครับผมเอาจริงๆผมชอบหนังปีเตอร์แพนนะฮะก็เลยเลยแบบว่าถูกใจในเรื่องการจัด deck นะครับผมตามนั้นเลย อ่าแล้วก็เป็น extra ของจินนี่นะครับผม เป็น monster ดินนะครับผมอ่าเป็นพรีมานะครับผมแล้วก็จะเป็นเจ้า อ่า monster แสงนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเล่น deck monster แสงนี่ต้องใส่นะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมอ่า ซองสุดท้ายครับผม
길거리든지 매일 그걸 먹으러
ชึบอ่า เดี๋ยวผมต้องเก็บซองไว้เพื่อที่จะเอาไว้แลกของ โอเคครับ แล้วก็เปิดมานะครับซองสุดท้ายครับผมเป็นไคเซอร์ดากอนเนี่ยนับหน้ามาเลยนะครับผมนั่นก็คือไคเซอร์ดากอนอันนี้ครับมันจะเป็นเออเหมือนชุดดากอนที่ไม่มีท่ารวมร่างนะครับผมนะก็ตามนั้นเลยครับผม อ่าไปต่อครับผม เป็นซิโมเน่นะครับผมบอกได้เลยว่าอันเนี้ยเป็น deck ที่ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมมันก็ยังเล่นได้นะครับผมในเวอร์ชันสนุกสนุกนะครับผมแต่ถ้าเอามาแข่งก็อาจจะเหนื่อยๆแล้วนะครับผมตามนั้นเลยฮะ แล้วก็จะเป็นตัวเติมจากซามูไรนะครับผมเป็นฟอยด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าเนี่ยเป็นซีลตัวหลักเลยนะเลเวลสามนะครับผมทำให้แบบว่าไลฟ์ฟรีได้ได้จั่วการ์ดอะไรประมาณนี้ครับผมซามูไรฝ่ายเรายกเลิก mystic ศูนย์ turn ฝ่ายตรงข้ามยืน attack line คือดีมากนะครับผมตามนั้นเลย แล้วก็ไปต่อที่ ชีเปลือย <laughs> นะครับผมอันนี้จะเป็น mage ดินนะครับผมบอกได้เลยว่าอืมตระกูล mage ผมไม่ได้เล่นมานานมากๆนะครับผมนะ ก็ เอาจริงๆไม่เคยเล่นเลยดีกว่านะครับผม mage รุ่นนี้ด้วยแล้วก็ยิ่งในตัวเทคบอกว่าเป็น mage ดินชุดเอ่อเทอราสักกะสองใช่ไหมอันนี้คือไม่รู้เรื่องเลยครับบอกได้เลยว่าเดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งหาความลับนิดนึงเนาะว่าเล่นได้ไหมนะครับผมโอเคเซนทอร์ครบสามใบนะครับผมตามนั้นเลยครับผม uncom นะฮะไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น deck dancer นะครับผมอันนี้คือคุณแม่ทุนหัวปะอ่า Fairy Godmother นะครับผมตามนั้นเลยฮะ เป็น dancer เนาะเดี๋ยวไว้ลองดูครับว่ามันเป็น deck ยังไงนะครับผมแล้วก็ปิด job ด้วยบ้านอิฐนะครับผมของเนมพิกนั่นเองนะครับผมอ่าตามนั้นครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดนะฮะอันนี้คือสิบซองนะครับผมได้การ์ดค่อนข้าง เยอะมากๆแล้วก็ มีความจำเป็นในเรื่องของการ ใช้จัด deck ค่อนข้างหลากหลายนะครับผมบอกอย่างนี้เลยก่อนมันเหมาะสำหรับคนที่ยังไม่ยังไม่เคยเปิด summoner ในชุดเก่าๆหรือตามหาชุดเก่าๆอันนี้ผมว่าเหมาะมากๆนะครับผมบอกได้เลยว่ามันมีอะไรหลายๆตัวเลยนะครับผมที่แบบได้ใช้นะครับผมอ่า ก็นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมไขแบบความสงสัยในตัวเองนะครับผมด้วยความอยากรู้ว่าในแต่ละบล็อกมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะลองเอามาเปิดให้ดูนะครับผมจากจุดนี้ที่ได้ลองเล่นนะครับผมมันก็คือจะเป็นการเอาตัวแบบหลักๆที่ยังคงเล่นได้ในยุคนี้นะครับผมเอากลับมา ใส่ซองเป็นบล็อกให้เรานะครับผมได้ตามหากันได้เก็บของกันนะครับผมนะอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปนำร่องเฉยๆนะครับผมมาเปิดให้ดูเนาะใครสนใจนะครับผมอยากโดนเองอยากเปิดเองอยากหาเองนะครับผมก็ไปตามหากันได้นะครับผมในชุด Galaxy นะครับผม Galaxy War นะครับผมสี่นะครับผมจากจุดนี้นะฮะสินค้าตัวนี้นะครับผมเปิดเสร็จนะครับผมอย่าทิ้งซองนะครับซองก็เก็บไว้นะครับผมเพราะว่าอาจจะมีในโหมดของการแลกซองแน่นอนนะฮะมีมีแน่นอนแหละนะเพราะว่าเก็บทุกชุดนะครับผมแล้วก็แลกทุกชุด <laughs> นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขออภัยนะฮะไม่ถูกใจใครยังไงกราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะผมสวัสดีครับ
아무 말도 하지 않아도 난 좋아.